มีเสื้อออกไปอีกประมาณ1 2 3 4ตัว สวยๆทั้งนั้นมาตัวแรกก่อนเลย นี่ <coughs> Def Leppard สภาพดี ลายสวยครับปกอัลบั้มปกอัลบั้มนี่มันจะเป็นลายแบบเหมือนแบบ นี่เห็นไหม ไฟเบอร์โคตรเดือด ป้ายแอนทูเทค สภาพกริบหลังทัวร์ไปตัวแรก ตัวต่อไปกว้างสั้นกว้างสั้น นี่ Jane's Addiction ครับ อันนี้เป็นผ้าดำมาในป้ายบล็อกค่ำเทาตัวนี้กว้างสั้นนะ สเปคนี้ที่ร้านก็มีนะครับ ใครสนใจ ทักมาได้ ตัวต่อไปนี่ สี่เต่าทอง The Beatles นี่ครับดำๆป้ายออกสปอร์ตทรงสมส่วนนะแล้วก็อันนี้ต่อปีข้างๆแขนเลย นี่ แล้วก็สมัยแบบยังละอ่อนอยู่เลยดูหน้า แต่ละคน หน้าเดียว สวยๆ ต่อไปสุดเฟด ลัชครับลัชลัชกระต่ายไปแล้วเรียบร้อย บล็อกคำดำเฟดเสมอตัวหลังสวยมาก นี่ ต่อไปครับ ตัวสุดท้าย พิงเตียง 80 ทรงแบบ Boxy ครับ เท่ๆ นี่ มาในป้าย Springford XL สภาพดี สวยๆ นี่ปิดไปแล้วครับเรียบร้อย ใครหาเสื้อไม่ว่าจะเป็นเนี่ยทรงกว้างสั้นหรือแบบสมส่วนอย่างนี้ สภาพดีๆนะครับ ติดต่อมาตามลิงก์ด้านล่าง วันนี้ไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าว่าจะมีอะไรเด็ดๆมาให้ดูอีกนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ